ขออภัยไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้ของพี่ค่ะ เอาออกไม่ได้ค่ะของพี่เขาลูก อะไรนะคะ
อะไรนะคะ
เดี๋ยวสัมภาษณ์จบเดี๋ยวยกให้เลยลูก
พูดแค่นี้พูดแค่นี้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออจริงเดี๋ยวเดี๋ยวยกให้เกลเลยลูก
เดี๋ยวพี่สัมภาษณ์เสร็จพี่เขาให้เล่น
ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กเล่นเลย
แล้วเป็นไงรู้
พี่ชมพี่ชมงานการ
รู้สึกไงบ้าง
ค่ะก็ แม่พูดอยู่ค่ะ แม่พูดอยู่ รู้สึกยังไงก็จะจะเครียดเครียดนิดนึง
อ่ะแม่พูดให้แม่
ได้ค่ะคุณแม่พูดใส่อันนี้
อ่ะฟังแม่ให้แม่พูด
เอ
ค่ะ
อ
ค่ะ มันก็จะประมาณนี้แหละค่ะความรู้สึก ใช่ค่ะ แม่พูดอันนี้ค่ะ
วันวันนี้วันนี้เตรียมตัวในการออกงานยังไงบ้างคะพี่ชม
ก็ให้นอนมาเต็มอิ่มไม่นอนตั้งแต่บ่ายโมงกว่า แล้วก็เพิ่งจะตื่นตอนสี่โมงค่ะ
อ๋อไม่ให้ยุ่งไม่ให้ยุ่ง
เพราะว่าอยากให้อารมณ์ดีที่สุด
ช่องวันไปละ
ค่ะ
เออ
น้องร้องไหม
น้องร้องเพลงไหม
ร้องเพลงไหมร้องเพลงอ่ะเราซื้อแกงเราซื้อแกงเราซื้อแกง
อ่ะร้องเพลงเลยไหม อยากอยาก เราซื้อแกงหน่อย
เราซื้อแกงเรา
เอามา
แล้วเราซื้อแกงหน่อย
ซื้อแกงเลยเราเราซื้อแกงหน่อยแล้ว
สักหนึ่งบทเพลงเกล
เอาร้องเพลงเราซื้อแกงหน่อยสิลูก
รถซื้อแกง
รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไง
ซื้อแกง ได้ยังไง
ร้องไงร้องไงนะร้องยังไงนะ
อ่ะร้องไงเราซื้อแกงร้องไงลูก
เกลเมลอนละเมลอนละเมลอนเกลเมลอนละเมลอน
เฮ้ย
ร้องให้ไอ
เมลอนเมลอนเมลอน
รถ
เราซื้อแกง
รถไหมรถซื้อแกงไหม รถ
ซื้อแกง
เลิศมาก
เออ
เลิศมาก
เออพรีเซนเตอร์สาวเออ
เออดาวนี่ดาวนี่ดาวนี่
แล้วอย่างอย่างวันนี้ได้บอกกันไหมคะว่ามันจะมาเจอพี่พี่แฟน
เอาละเอาละ เอาละ
ก็บอกว่าวันนี้จะมีคนมารอเจอนะ
คลับ
จะมีแฟนคลับมานะ วันนี้เออน้องวันนี้น้องมางานอะไรนะคะ
น้องมางานอะไรคะ
ที่คุณแม่บอกน้องมางานอะไรนะคะ
เออเอาละเอาละเออ ยังอะไรอะไรนะคะหมุนเหรอคะลูกจะหมุน
หมุนอะไรนะ
มางานอะไรนะดาว
เหรอคะ
ทางนี้ด้วยทางนี้ด้วยเขาทางนี้มองไม่เห็น อะไรนะคะ หอมละมุนหอมละมุนค่
หอมละมุนอ๋อ
เกลเกลเกลเจอเจอเจอตัวเองที่ไหนนะเมื่อกี้บอกว่าเจอตัวเองที่ไหนนะ
ะ
ทางด่วนปะคะ
ไม่
มีใครอยู่บนทางด่วนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออช่องวันละก็เป็นดาราช่องวันละเออ
เพลง นักข่าวไม่ได้ยินนะช่างภาพได้ยินตอนนี้
สอง ร้องเพลงครับ สองเพลงเออ
พี่ชงยากไหมจริงๆในการที่จะต้องมาดูแลเขา
control
ก็อย่างเงี้ยแหละค่ะก็อย่างคือ
ดูแลเออ
เย็นมากขอบคุณค่ะ ก็คือมันจะอย่างเงี้ยแหละทำได้
พอแล้วเท่าหัวแล้วเท่าหัว
ทำได้ทุกอย่างแต่จะทำเมื่อต้องการที่จะทำสั่งให้ทำไม่ได้
อ่า ไม่ได้
ใช่
ร้อนร้อนลูกร้อน
ก็จะเป็นแบบจังหวะนรกอ่ะ
โอเคแล้วตอนตอนนี้แม่เริ่มเครียดยังคะแม่เริ่มเครียดยังคะ
แม่ก็ต้องปล่อยไหลแล้วล่ะ ต้องปล่อยไหลแล้วล่ะตอนเนี้ย
โอเค
แล้วดีใจไหมพวกที่เขาได้แบบอุ๊ย
เอ็นดู
ก็ดีใจค่ะ ดีใจที่มีคนมารอเจอน้องอะไรอย่างเงี้ย ดีใจที่แบบ มีคนรักแหละ
อ่า ตอนนี้รู้สึกว่าจะดังกว่าแม่แล้วนะพี่ชุม
เฮ้ย
เออ
คนเดียวที่ฆ่าอารยา
เนาะ
คนเดียวที่ฆ่าอารยา
คนเดียวที่ฆ่าอารยาได้
ยอมใช่ไหมคะ
ยอมค่ะยอมค่ะ รู้ไหมใครฆ่าอารยา
เกลเกลวันนี้ใครมาให้กำลังใจน้องเกลคะพี่สายมาไหมคะพี่สายพี่พามาไหม
เพราะวันนี้ก็ พี่ใส่มา
ใส่มา
พี่
แล้วใครมาอีกคะวันนี้ใครมาให้กำลังใจใครมาเชียร์น้องบ้างวัน
ยุล่ายุมาไหม
ป๊าป๊า
นี้ใครมา
อ่า
อ่า
ป้านา
ป้านามาเหรอ
มีใครอีกมีใครอีก
ใครอีกเกลใครอีก
มีใครอีกคะ
นี่ใครนี่ใครนี่ใคร
เกลใครอีก
ใครมาอีก
อุ้ย
พี่อยู่
พี่ยุ
อ่า
เออเห็นละเห็นละ
ใคร ใครอีก
พี่ยุแล้ว
อยู่ด้วยใครอีก
มีใครอีกมีใครอีกคะ
มีใครอีกมีใครอีกมา
ใครมาเชียร์น้องอีก
ไปเกล
เออ
ไปเกล
เฮียโอ
โอ้
เออแล้วใครอีกใครอีก
อะไรนะ ชอบไหมชอบไหมครับวันนี้วันนี้เกลชอบไหมคะเออ
เหมือนน้องน้องไม่กลัวคนเลยพี่แม่ไม่แบบไม่ตื่นเวทีไม่ตื่นกล้องใดๆเลย
เกลเกลวันนี้วันนี้สนุกไหมคะ
คิดว่าก็ไม่ได้ถึงกับตื่นอะแต่ว่าปกติก็เขาก็อยู่ในที่ที่แบบเสียงดังอะไรกันอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
อ่าค่ะลูกเออเอาละ
ค่ะมีสีชมพูด้วยไม่ดึงของพี่เขาลูก
พี่ชมเซอร์ไพรส์ใน เซอร์ไพรส์ในความสามารถของลูกไหมฮะในการรับมือกับเวลาเจอแฟนคลับเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆคืออย่างที่บอกคือรู้ว่าจริงๆเขาว่าชินอยู่แล้วเพราะว่าเขาไปกองถ่ายไปไหนมาไหนกับเราแล้วก็คือเจอคนเยอะตลอดอะไรเงี้ย
กับผู้ชาย
เออ
ได้แล้วได้ร้องแล้ว
ได้ละ มาละมาละ
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
แล้วไงต่อ อืม
ร้องเพลงละ พี่ชมมีแววนะคะเนี่ยวันนี้ร้องหลายเพลงแล้วค่ะ
เป็นแบบเมดเล่
เมเล่เมเล่
ค่ะ ลบลิขสิทธิ์
ดึงดึงได้ไหมคะดึงดึงได้ไหมคะ
แล้ววันนี้ดึงดึงหรือยัง
ดึงดึงหรือยัง
ดึกดึกไปแล้วเออเออดึกดึก
อ่ะดึงดึง
ดึงดึงหรือยัง
ดึก
ดึง
ดึกดึกดึก
ดึงก่อนก่อนออก
ดึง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 ได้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 
อ่า
สั่งได้อ่ะ
เออ
เดี๋ยวพาไปเล่นสไลเดอร์
เลิศ
เกลเกลยิ้มยิ้มธุรกิจได้อยู่ไหมลูก
สองรอบเลย
ยิ้มได้อยู่ไหม
ยิ้มยิ้มอะแกก็ยิ้ม
ยิ้มหวานนะคะยิ้มหวาน
ยิ้มหวาน
พี่
หวาน
นะคะ
พี่ตรงตรง
ยิ้มหวานให้พี่ยังเออยิ้มหวานข้างหน้ายิ้มหวาน
ยิ้ม
ก้มไปเลย
ข้างหน้า
ยิ้มยิ้ม
เออ
อ้าวดาวนี้กลับไป
ได้
ยิ้มแล้วยิ้ม
เออ
อ่ะยิ้มหวาน
ยิ้มยิ้ม
ทางนี้ไม่ได้เลยน้องทางนี้ยังไม่เห็น
อ่าเกลเกลเขาทางนู้นด้วย
น้องค่ะพี่ทางนี้ยังไม่เห็นค่ะ
ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวาน
หันน้อง พี่ทางนี้ยังไม่เห็นเลย
เออ
เกลเกลมีของมาให้มีของมาให้
ทิ้งตัวละทิ้งตัวละ
นี่นี่นี่อุ้ย
อุ้ย เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ยังก่อน
เอาไหมเอาไหม
ต้องเด้งดึงก่อนค่ะถึงจะได้ค่ะ
เด้งดึง ดึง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 
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเออสำเร็จละเออ
ยิ้มหวานยิ้มหวานให้พี่ด้วย
นี่เซนเซนวาไรตี้เขาเยอะมากเลยพี่ชม
อะไรนะ
เขาเซนวาไรตี้เขาเยอะมาก
ใช่ไหม
เออ
ป้าเจี๊ยบป้าเจี๊ยบแกะให้หน่อย
อยู่บ้านอยู่บ้านก็วาไรตี้แบบนี้ใช่ไหม
ยิ่งกว่านี้ค่ะแต่ว่ามันแบบมันถ่ายเก็บไม่ไหวอ่ะมันแบบมันเหมือนมันมาเรื่อยๆอ่ะแล้วก็
ให้ให้ป้าเจี๊ยบแกะให้ป้าเจี๊ยบแกะ
เออ
แบบ เอออย่างที่บอกเด็กจะอย่างเงี้ยเวลาตั้งถ่ายอ่ะหรือว่าเวลาแบบบอกให้ทำจะไม่ทำแต่ว่าจังหวะแบบเดี๋ยวเขาทำเองอ่ะเยอะมากทั้งวันค่ะ
อืม เออ
อย่างตอนแบบอันนี้ล่าสุดก็คือแบบที่น้องขี่มากับแม่
ค่ะ
เออซื้อแกงนี่คือยังไงใครแบบว่าใครเปิดให้น้องฟัง
mermaid มันเป็น
ใคร
คะแม่
mermaid
นำ
ใครนำ
เดี๋ยวจะดึงดึง
ชมว่าเขาก็ดูกับพี่อะไรเงี้ย เขาก็อยู่ที่แล้วก็บางทีเหมือนอัลกอริทึมอะเนาะมันก็จะพาไปอ่ะเออก็เขาก็จะชอบถ้าเพลงไหนเขาช่วงไหนเขาชอบเพลงไหนเขาก็จะขอซ้ำๆลูปอย่างนั้นทั้งวัน
เอาแล้วค่ะ อ่
ค่ะ
ช่วงนี้ก็เป็นเพลงนี้เหรอแม่
า
ช่วงนี้ก็เป็นเพลงนี้ แล้วก็จะมีแบบพวกเพลงลูกทุ่งเพลงโจ๊ะๆอีก
อ่า
อ่า
เกลเกล happy birthday คุณแม่ยังคะ
เร็วๆคิวคิวแอปแอป happy birthday ร้อง
Happy birthday ยังคะ
วันนี้วันเกิดเร็ว
มันเกิด
มาเด้คุณแม่ยัง
วันเกิดเกลบ้าง
ไม่เกินใจ
ลืมสายลืมสาย
วันเกิด
เพราะว่าอ๋อ
ลืมสาย
แรงเยอะมาก แรงเยอะมาก
เกลบรรลัยละ
แรงเยอะมาก
หน้าแม่ดูหน้าแม่
แม่มือสั่นเลย
ดูหน้าแม่ ไม่พังละหนึ่งลูก
พังแล้ว
ฟังแล้ว
พังแล้วหนึ่ง
ของอัพ
อ่ะแม่หลังจากนี้มีงานพรีเซนเตอร์อะไรติดต่อมาอีกอะคะแม่
พี่ชุมพี่ชุมไปนั้นก่อนครับไม่เป็นไร
จริง ๆ ก็มีคุยบ้างอะค่ะ แต่ว่าก็
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ก็คุย
เออ
เออก็คุยค่ะยังไม่ได้แบบ
อยู่ไหนคะอยู่ไหน
ยังไม่ได้ตกลง
เอาไปทั้งยวงเลย
แล้วแต่แล้วแต่ละงานเราต้องเลือกเยอะไหม
ไปทั้งยวงเลย
เออจะ
พี่ชมกับ
ต่อได้ไหมคะ
ดูยังไงนะว่าจะเลือกให้น้องอะไรเงี้ย
กว่า ความเหมาะสม
ก็ด้วยค่ะ แล้วก็จริง ๆ ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องทำการทำความเข้าใจว่าขีดความสามารถของเด็กอะไรเงี้ยว่ามันได้แค่ประมาณไหน
อืม แต่เราก็จะแจ้งทุกคนนะว่า ควบคุมไม่ได้นะคะ
ใช
เอ่อ
ใช่ก็จะมันก็จะได้ประมาณหนึ่ง
เออ
ก็สองขวบเองอะ
แต่วันนี้งานแรกก็ถือว่าดีนะคะ
ประสบความสำเร็จไหมคะ
งานแรกแม่แบบว่าไม่โอเวอร์ปาก
แม่ ไม่
เออ อ่า
เออ
ก็ถือว่า
ถือว่าได้
ถือว่าโอเคค่ะทูทูไทยๆถือว่าโอเค
ถือว่า สอบผ่านไหมคะวันนี้สำหรับเกล
สอบผ่านค่ะสอบผ่าน
สอบผ่านถือว่าเป็นซุปตามหาชนแล้วค่ะ เพราะว่าห้ามแตกอยู่
เกลห้ามแตก
ค่ะต้องต้องขอบคุณทุกคนที่มาเชียร์น้อง
เออ
ไม่รู้ว่าเป็นการสัมภาษณ์ที่ได้สาระ
ได้แล้วขอบคุณค่ะเออ
มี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 ตัวต่อไปติดต่อมาบ้างยังคะพี่ชม
มีบ้างอะแต่ว่าก็อย่างที่บอกก็คือว่าคุยเรา
อืม
อ่าโอเค
พี่ชมอย่างเวลาพาเขาออกงานเงี้ยเราบอกเขาว่ายังไงคะว่าเออวันนี้จะมาทำงานไหมเราบอกเขายังไงไหม
ก็บอกว่ามาทำงานค่ะ แล้วก็จะมีคนมารอเจอน้องนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ก็บางทีก็ถ้ามันมีอะไรแบบนิดๆหน่อยๆที่แบบทำให้ลูกค้าได้แบบ ก็อาจจะจะฝึกมานิดนึง แต่ว่าลูกค้าก็น่ารักเขาก็ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังอะไร ไม่ได้ fix อะไรน้องมาก
แต่มีบีบไหมเมื่อกี้หันหูออกแบบถูกทางมากเลยนะคะ
บีบบีบนิดนึง บีบนิดนึงค่ะ บอกว่าเดี๋ยวจะให้ไปจุ๊บ
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
เกลเกลขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
อ่า
เออเลิศเลิศ
ไปยังร้องหลังไป
ฝั่งนี้เขาอยากให้ร้องด้วย
เร็วเร็วเร็ว ร้องดังๆเลยเร็ว
น้องเกลยืนได้ไหมคะยืนยืนยืน
เกล
โชว์ตัวโชว์ตัว
ยืน
เกลยืนหน่อยเกลยืนหน่อย
โชว์ตัว
ยืนยืนไหมร้องกับไมค์เร็ว
ร้องใส่ไมค์เลยกับ
ยังไม่จบ
เออ
<laughs>
ลูกลูก โอเค
เออ
ค่ะ
เก่งมาก
เก่งมากเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ส่งเรียนร้องเพลงนะคะลูก
เอากี่จูบลูก
เอานะเอานะ
เด้งดึงเด้งดึง
เกลเกลยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานเอายิ้มหวานกันยิ้มหวานตรงตรง
ยิ้มหวานเออ
เออ
อีไอมันบุกมาถึงนี่เลยเหรอ
หวาน เอ
ยิ้มยิ้มเลยยิ้มหวานก่อน
อ
เกลเกล
ว่าที่นักร้องมาละเออ
เกลนะเป็ดนะเป็ดนะเป็ด
เอาเร็วเร็วเร็ว
เกลเกลนะเป็ดนะเป็ด
โอเคแล้วได้แล้ว
ลงให้อะไรนะ
ได้แล้ว
โอเคนะ
เอาหน้า
โอเคครับครับขอบคุณครับ
โอเคเนาะโอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณ
อ้าว
ไม่ใครอ่ะ
เออ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ใช่ลิปสติก
ไม่เอาไม่เอาลูก
ไม่ใช่บัตรออนลูก
ไม่ใช่บัตรออน
เออ
ไม่ใช่ที่แต่งหน้าลูกไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
พับแต่งหน้า
ที่แต่งหน้า
เออเอาเลย
อ๋อมันขาดแล้วก็เอาไปเป็นแต่งหน้า
ค่ะ
เอ
ค่ะ
อ่าไม่เอาลูกไม่เอา
อ
ใครสวยนะคะเกลใคร
พอแล้ว
ใครสวยนะ
สวยนะคะ ใครสวยนะคะ
เกลสวยเหรอเออ
ใครสวยแก้วใครสวย
อุ้ยสวย
เกลสวยโอเค
น้องเกลสวย
ใครใครตัวเล็ก
ไออีไอ
โอเคมา
ไม่อ้วน
ไม่อ้วน
ไม่พอ
แล้วเกลอ้วนเปล่าเกลอ้วนเปล่า
ตัวเล็กใช่ไหม
เกลไม่อ้วนเนาะ
เกล
ทำหน้า
เกล
พี่เด๋อก็อ้วน
เออเกลไม่อ้วนคนเดียวเนาะ
จะทำหน้าเป็ดก่อนเดี๋ยวเจี๊ยบจะให้แล้ว
กินไปกิน
เกลนะเป็ดนะเป็ด
เดี๋ยวไม่
นี่เลยหน้าหน้าเป็ดกดแล้วกดแล้วเร็วๆจะทำหน้าเป็ดก่อน
นะเป็ด
เออโอเคนะ
จะทำหน้าเป็ดก่อน
แม่พาไปจุ่มทำหน้าเป็ด
อ่ะ ไป
ถ่ายรูปสวยๆถ่ายรูปสวย
หน้าเป็ดหน้าเป็ด
เป็ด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 
เกลอีกทีเกลด้านนี้หน่อยเกล
อัพเซแบ็กเข้ามาอ่ะ
หน้าเป็ด
ๆเออเก่งว่ะ
อ่ะฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยก็มี
ฝั่งนี้ทีนึง
อ่ะเป็ดหน่อยเป็ดดูเป็ดหน่อย
เป็ดเป็ดเป็ด
น่ารัก
ยิ้ม
โอ้ตาย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเออ
แกยิ้มสวยยิ้มยิ้ม
พอแล้ว ไปหมดแล้ว
พอแล้ว
แม่เรียกรถเรียกรถแล้วไปที่รถได้เลย
พอแล้วได้แล้วเราได้แล้วพอแล้ว
ตรงตรง
โอเคโอเค
ทำไมถูกค้างอะลูก
เกล
เฮ้ย
สอบผ่านค่ะซุปตาสอบผ่านค่ะวันนี้
สวัสดีค่ะ
บาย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 
เอาแล้วเอาเออ
บายบายเออบายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอ่ะคุณอ่ะ
บายบาย
<laughs>
พอแล้วแม่ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีทุกคนค่ะ
ยังคุณคุณมาก
เออสวัสดีสวัสดีเออ